โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมจะอยู่ผมในรายการ OPK นะฮะ แล้ว เราก็มาต่อไว้กับตอนที่
What is it?
19 นะฮะ มีไว้อะ
We got something cooking you might be interested in.
เรากำลัง วางแผนบางอย่างที่นายอาจ สนใจนะ
I don't like the sound of this.
ฉันต้องตื่นเต้นด้วยไหม เนี่ย
Been cooking since horse.
วางแผนไว้ตั้งแต่ฮอชูต
You went and kicked up all that commotion in Valentine.
ว้าวแต่นายไปเว้น ทำป่วนวาเวทายไปหมด
Now, we was preparing to rob the bank there until you got involved in all that nonsense.
เรา กำลังจะเตรียมตัวไปปล้น ธนาคารที่นั่น แต่นายดันไปทำเรื่องงี่เง่าที่นั่น อะนะ
I don't know, I just feel like it's unfinished business.
ไม่รู้สิฉันแค่ รู้สึกว่ามันมีงานค้างคา
That wasn't my fault.
ไม่ใช่ความผิดฉัน
It was just one of them things.
เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับ ฉัน
How come every time I get in trouble, I'm called a fool and an idiot?
เกิดอะไรขึ้นทุกครั้ง ฉัน ก็ต้องเป็นคนสร้างปัญหา ฉันถูกเรียกว่าไอ้โง่ไอ้บื้อ
But when you get in trouble, oh, it's just one of them things.
แต่พอนายทำบ้าง โอ้ เรื่องของเขาฉันไม่เกี่ยว
It's a good point, Arthur.
ก็ฟังดีนะอา เธอร์
Very good point.
ดูมีเหตุผล
All right, well, what do y'all want me to do?
ก็ได้แล้วพวกนายอยากให้ฉันทำไง
Hit the goddamn bank with us.
ไปปล้นธนาคารกับพวกเราไง <laughs> แน่ใจนะ
You really think it's worth going back there?
จะกลับไปที่นั่น น่ะมันคุ้มค่าเหรอ
Four of us can hit the bank easy,
เราสี่ คนทำได้สบาย น่ะไม่ต้องห่วงแต่ฉันจะไม่
but I ain't gonna lie to you. There will be law if we linger.
โกหกนาย เราเจอเจ้าหน้าที่แน่ถ้าเราโผล่ไปที่
That is serious?
นั่น
No, just local boys being rounded up and pressed into action.
ไม่ไหวแรงนี่ ไม่ก็แค่หนุ่มๆแถวนั้นถูกสั่งมาให้ทำอ่ะ
Mean it?
If we go in quick and quiet, we can hit it just fine.
หมายความว่า ไง ถ้าเรา ทำแบบเร็วและ เงียบ เราก็จะสบาย
If there's four of us, I mean.
ถ้าเราไปกันสี่คนก็อย่าง ฉันพูดอ่ะ
Y'all think it's worth the risk?
แล้วพวกนายคิดว่ามันคุ้มไหมล่ะ
It's a bank, Arthur.
นี่มันธนาคารนะอาเธอร์
So,
แล้ว
is the take good?
เงินมันได้เยอะไหม
According to the fella I met, yes.
จากคนที่ฉันรู้นะ ใช่
It's the end of the stock sales,
มันหมดช่วงซื้อ ขายพอดี
plenty of money, and plenty of people milling about.
เ งินมากมาย มหาศาลจากคนไปร้อยๆอ่ะ
All right, I suppose
ก็ได้ คิดซะว่าอย่างน้อย ก็ไปดูให้มันคุ้มหน่อยละกัน
worth taking a look at least.
We should wait until the morning.
พวกเราจะรอจนกว่าจะถึงเช้านะ
In any case,
ยังไงก็ไปเปลี่ยนชุด
I need to change out of these rags if I'm gonna be performing.
ด้วยนะ ฉันว่าฉันจะต้องออกไปลงด้วย
Okay.
โอเค
So, Bill,
แล้วก็เบล
better be worth it.
Oh, it is.
นี่ต้องออกมาดีแน่
We put a lot of research into this one.
ใช่อยู่แล้ว พวก เราหาข้อมูลกันเพียบเลยงานนี้
I hope so.
ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น เตรียมตัวกันมาดีนะฮะ
All right.
เอาละ
Let's go.
ไปกันเถอะ
Mr. Morgan.
คุณมอร์แกรน
Hey, Strauss.
เฮสเตวา
That man,
ผู้ชายคนนั้นลูก
the debtor,
หนี้โทมัสดอน
Thomas Downs, apparently he's dead.
เขาตายแล้ว ตายเหรอ
Dead? Well, no, he didn't seem very well.
ก็ เขาดูอาการไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
His wife.
ภรรยาของเขาผมมั่นใจว่าเขามีลูกและภรรยา
I believe he has a wife and child. She will assume the debt, of course.
ต อนนี้สามีเธอตายแต่ว่าเธอก็
Of course.
ยังติดหนี้เราอยู่แน่นอนเมื่อคุณ
When you can, head up there and collect.
ว่างไปที่นั่น
We lent them a lot of money.
แล้วเก็บเงินมาแล้วให้เขายืม
Okay.
Gentlemen,
เงินเยอะมากโอเค
let's go rob ourselves a bank.
ท่านสุภาพบุรุษได้มาไปปล้นแล้ว
What's the plan then?
Oh, we're gonna send Karen on in ahead as a distraction.
แล้วแผนว่า ไง โอ้เราจะส่งคา เวนเข้าไปก่อน เพื่อให้มันไขว้เขว
Then we're just gonna rush on in afterwards.
จากนั้นเรา ก็จะรีบบุกเข้าไป
It's a small bank in a little town,
มันเป็นแค่ธนาคารเล็กๆใน เมืองเล็กๆ
nothing that big in way of security.
ไม่มีการรักษาความปลอดภัยอะไรมาก
We just need to bring you along as a insurance policy.
เราต้องเอานายไปด้วย เพื่อรับประกันความปลอดภัย
Yeah, that sounds about right.
ฟังดูใช่เว้ย
Okay,
โอ เคไปกันเถอะ
let's move out.
เอาอาเธอร์ไปรับประกันความปลอดภัยนะฮะ ไป แหม่เหตุการณ์นี้ เราจะต้องวนกลับไปที่เมืองวาเลนไทน์อีกครั้งเพื่อไปปล้นธนาคารหลังจากที่เราถูกถล่มที่นั่นมานะฮะ โอ้โห
So,
ไหน
tell me again about this big can't-go-wrong plan of yours.
ลองบอกฉัน อีกทีสิ เรื่องแผนที่ไม่มีทาง พลาดของนายน่ะ
Oh, it can go wrong.
โอ้มันพลาดได้นะอะไรก็ พลาดกันได้
Anything can, once the shooting starts.
ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้นแล้วก็
Well, that's reassuring.
เยี่ยม ฉันมั่นใจขึ้นเป็นกองเลย
Like I said,
อย่างที่ฉันบอก
we'll see how it looks.
เราจะดูท่าทีว่าเป็น ไง
If we can get in all right,
ถ้าทุกอย่างผ่านฉลุยแล้วก็
we'll send Miss Jones ahead to the bank.
เราจะส่งคุณโจรเข้าไปธนาคาร ก่อน
They won't recognize her.
พวกนั้นจำเธอไม่ได้แน่
I'll show you boys how it's done.
ฉันจะแสดงให้ดูนะว่าทำยังไง นะหนุ่มๆอ๋อครั้งนี้
What are you thinking this time?
I don't know.
เธอคิดว่าไง ฉัน ไม่รู้สิ
Fellers always like the lost little girl.
คนชอบอยู่แล้วเรื่องสาวน้อยหลง
Nobody plays a drunken harlot quite like me.
ทางแต่สาว ขี้เมาก็ไม่มีใครตีบทฉันแตกอยู่แล้ว
Either should work.
มันใช้ได้ ทั้งคู่
Once she's got 'em distracted, we'll move in.
พอเธอ ล่อความสนใจได้แล้วพวกเราก็เข้าไป
When I was scouting the place the other day, there was only a couple of guards.
ตอน ฉันเข้าไปสอดแนม เมื่อครั้งก่อน พวกมันมีการ์ดไม่กี่ คน
We deal with them
เรา จัดการพวกมัน
and any customers who are feeling brave.
พวก มันกับลูกค้าคน อื่นที่คิดจะลองดี
And you always fancy yourself as the vault man, right, Arthur?
แล้วก็ ปกตินายเป็นคน จัดการคุมห้องนิรภัยอยู่แล้วนี่ใช่ไหมอา เธอร์
Now I see why you brought me.
รู้ว่าทำไมชวนฉันมา
Hey, I'm more than willing.
เฮ้ฉันทำเองได้นะ ไม่ อะ
Best I do it.
หน้าที่ฉันดีกว่า
Oh, and did Dutch tell you I've also been cooking up some deals with them Gray boys?
โอ้ ดัตบอกนายยังเนี่ยว่าฉัน กำลังดำเนิน งานอยู่อะ เรื่องพวกหนุ่มๆเกรย์อะ
What? No.
เอาไว้นะ ไม่
What kind of deals?
เรื่องอะไรกันเนี่ย
See, you don't realize, Morgan,
เห็นไหม นายไม่ทันสังเกต ไงมอร์แกน
I'm out there putting in the work same as you.
ฉันออกไป ข้างนอกฉันก็ทำงานเหมือน นายนั่นแหละ
I've been drinking with them a couple times
ฉันไปดื่มกับพวกนั้นมาแล้วครั้งสอง ครั้ง
Seems they're looking for some extra security.
ดูเหมือนว่าพวกมันอยากได้คนรักษาความปลอดภัย นะ
Yeah, I'm sure they are. Could be something in it for us.
ฉันมั่นใจว่าต้อง เป็นอย่างนั้น อาจจะมีบางอย่างให้เราด้วย
Well, just be smart about it.
งั้นก็ทำตัวให้ฉลาดเข้า ไว้
Got a lot of irons in that fire right now.
เรามีเหล็กร้อน หน้าไฟเยอะแล้วนะตอนเนี้ย
Yes, I know, Morgan.
ใช่ฉันรู้มอร์แกน ก็ทรงประมาณแบบว่า <laughs> เรามีเรื่องเยอะแล้วนะตอนเนี้ย จะไปหาเหาใส่หัวเพิ่มอีกเลย ตอนนี้ผมจะขออนุญาตพักนิดนึงนะฮะ ยังไม่ถามอะไรบิวแล้วกัน มุ่งหน้ากับวาเลนไทน์ยาวๆนะฮะ ก็ตามแผนนะครับ เราจะให้เนี่ยคุณผู้หญิงด้านหลังเราเข้าไปก่อนนะฮะ เข้าไปตีเนียนก่อนนะครับ มี2บทให้นางเลือกนะฮะ ระหว่างคนหลงทางกับสาวขี้เมานะฮะ <laughs> ให้เข้าไปดึงดูดความสนใจนะฮะ จากนั้นเราก็จะเข้าไปปล้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะ ผมก็จะเลือกเป็นสาวน้อยหลงทางอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าขี้เมามันก็จะแบบ <laughs> มันดูเหมือนแบบแกล้งเพื่อนเกินอ่ะ โอ้ย
Can't believe you got me going back to Valentine.
ฉันไม่อยากจะ เชื่อเลยว่านายจะพาฉันกลับไปที่ วาเลนไทน์
Don't tell me it ain't hurt you leaving that bank behind.
อย่าบอกฉันนะ เพื่อนว่านายไม่อยากปล้นธนาคารเนี่ย
Not really. Work a town and not hit the bank?
ก็ไม่ เชิง ยิงกันในเมืองแต่ไม่ปล้นธนาคารเนี่ยนะ
<laughs> That's downright pathetic.
เฮ้อน่าเศร้าจริงๆฉัน
I guess we went a bit beyond working it.
คิดว่าเราทำเกินกว่านั้น นะเราถล่มเมืองนั่นเละเลย
We shot the place down. You did, Morgan.
นายเป็นคนลงมือเองนะ มอร์แกน
Not me.
ไม่ใช่ ฉัน
I played it cool up there.
ฉันทำได้ดีที่นั่นเลยนะ
Couple of punch-ups,
ชกต่อยเล็กน้อยๆจัดการกับพวกโอดิสโก้
dealt with some O'Driscolls. Oh, is that right?
โอ้ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
Like I said, you mess up,
อย่างที่ ฉันบอก
it's just one of them things.
พอนายพลาด เรื่องของนายมันไม่ เกี่ยว
I mess up,
พอฉันพลาด
I'm a surprise idiot.
ฉันได้รางวัลเป็นคนโง่
Well, Bill,
เอาล่ะบิล ฉันไม่รู้ จะบอกนาย
I don't know what to tell you.
ยังไงดีนะ แต่ว่า
Surprised You ain't already ripped me about that dynamite again.
แปลกใจจังที่ นายไม่กัดฉัน เรื่องไดนาไมต์นั่นอีก
One mistake,
ฉันแค่พลาดแค่ครั้ง เดียวเองให้ตายสิ
and I'll never let it down. What do you need?
แล้วนายต้องการอะไรวะ ให้ฉันลูบหลังไหม หรือ รางวัลปลอบใจ
Just know I got the lead on this one.
รู้ไว้ก็ พอน่ะ งานนี้ฉันเป็นคนคุม
We'll see about that
เรื่องนั้นเราจะ ได้รู้กันพอมีเรื่องเกิดขึ้น
once things get going.
ไปถามต่อเลย ยังแล้วกันฮะ ใกล้จะถึงวาเลนไทน์แล้วนะฮะ จากที่ผมดู อุ้ย เย่หมาเบก2ตัวไปฮะ
So,
ผ่านต้นกระบองเพชร ไม่เป็นไรเลย
thinking this through.
แล้วพอฉันคิดไปคิดมานะ
Rob Cornwall's train.
เราปล้นรถไฟของ คอนวอน
We shoot a heap of his men at Valentine.
แล้วก็ยิงถล่มกับคนของมันที่วาเลนไทน์
We rob his stagecoach.
เราปล้น รถม้ามันด้วย
This is just dawning on you now?
ฮะ
And now,
มันขึ้นอยู่กับนายหรือไงฮะ และตอนนี้
we're going back to the one place he knew where to find
เรากำลังกลับไปที่ เดียวที่มันรู้ ว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยนะ
That's the genius of it.
นั่นละอัจฉริยะไปเลย
Folk never look at what's right under their nose.
คนน่ะไม่ค่อยสนใจ เรื่องใกล้ตัวตัวเองหรอกนะ
I ain't sure that's always true.
อ๋อ ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้เสมอไปหรือเปล่า
What's happened to you?
นะ เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย
You're getting real nervy in your old age.
นายแก่แล้วแล้วนายกลายเป็นคนขี้กลัวหรือไง
The last few weeks happened.
ฮะ เรื่องมันเพิ่งเกิด ขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะ
Forget about Cornwall.
ลืมพวก คอนวอลซะ
He can't have many men left at this point.
เขาไม่ เหลือใครมากหรอกนะตอนเนี้ย
Got a bit hairy in that barn,
มีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้น ในโรงนานั่น
but we all walked away fine from that.
แ ต่เราก็ออกมาได้อย่างสบาย
Didn't walk away with much.
ฉันหวังว่าเราคงไม่ต้องเสี่ยงอะไรมาก
If four of us could deal with them at Valentine,
หรอกนะ ถ้าพวกเรา 4คนจัดการพวกมันใน วาเลนไทน์ได้
and four of us could deal with them after the coach robbery, I ain't too worried.
อีกอย่างเรา 4คนก็น่าจะจัดการได้หลังจากที่ เราปล้นรถเกวียนมาแล้ว ฉันไม่ กังวลเท่าไหร่
If you say so.
ถ้าว่างั้นก็ว่า ตาม
That'll have to wait. We're here.
เอาไว้ก่อน เรามาถึงละ
Let's take it nice and easy.
ทำตัวเป็นมิตรกันไว้นะ
The hell, you cracked in the head or something?
อุ้ย <laughs> เขาเพิ่งบอกให้เป็นมิตรนะฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดประเดิมไป เฮ้
What the hell you think you're doing?
ย โอ้โห เพื่อนนายมาขวางทางอ่ะ เอาตามฮะ เมื่อถึงธนาคารเนี่ย ตามมันฮะ โห เมืองจาก part ที่แล้วนะฮะ ประมาณตอนที่ 10 กว่า
Whoa.
เราถล่มซะเละเลย ไม่ใช่อะไร มันมาดัก เราก่อนไง
Good morning.
Hello.
นี่ไง เป็นมิตรซะเหลือเกิน นี่น้องหมา
Okay, let's leave the horses here off the main route.
โอเค เราจะจอดม้าไว้ข้างถนนว่ากัน จอดฮะ
All right, gentlemen, here we are.
เอาล่ะท่านสุภาพบุรุษ เราถึงแล้ว
Okay.
โอเค
Get ready.
เตรียมตัวให้พร้อม ไปครับ เอ้า มันเลือกปืนไม่ได้ท่านผู้ชม แปลว่าบังคับใช้ปืนพกใช่ไหม ไม่ได้จริงๆฮะ ผมกดแท็บแล้วท่านผู้ชม
Yeah, good girl.
ปกติกดแท็บมันจะแบบเลือกปืนได้นะฮะ แต่อันนี้กดแท็บแล้วเลือกไม่ได้เลย มันให้แต่แบบเนี่ยแปรงขนม้าอะไรแบบเนี้ย อันไหนๆก็มาขนาดนี้วะ ก็แปรงขนซะหน่อย ไม่ได้เลยครับ โอเค งั้นแปลว่ามันล็อกไว้
Karen, go to work.
คาเวนเราไปทำงานกันเถอะ
Of course.
ได้เลย น้ำสวย
All right, keep it cool and follow me, fellers.
เอาล่ะไว้เนียนๆไว้นะ แล้วก็ตามฉันมาทุกท่าน น้ำสวยอะ มาปะฮะ
So, we never decided.
แล้ว นี่เรายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรกันเลย นะ
Lost little girl you want or the drunken harlot?
จะให้ฉันเป็นสาว น้อยหลงทางหรือว่าเป็นขี้เมาฮะ อ่ะเราต้องเลือกนะครับ สาวน้อยหลงทางฮะ ตอบไม่ยากเลย
I think I'd like to see the little girl lost.
ฉันว่า ฉันอยากเห็นสาวน้อย หลงทางนะ
So even you long to save the fallen women, eh, Arthur?
แม้แต่ เธอก็อยากจะช่วย สาวน้อยหลงทางสินะอาเธอร์
You break my heart.
เธอหักอกฉันอ้าวอะไรวะ
You really do.
ทำกันได้ลงคอ พวกนี้ขำเฉย นี่ฮะแกล้งนะครับรับบท
If you're ready, get going.
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปได้โชคดีนะท่านสุภาพบุรุษ เดี๋ยวเอาอยู่นะ ฉันไม่เหลืออะไรแล้วนั่นไงไปมาฮะ ตีบทเนี่ยมันบังคับใช้ปืนพกจริงๆด้วยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าคุณ เขาบอกว่าเขารักฉัน อ้าวนี่ฮะ
We're going.
โอเคเราเข้าไปเลยไหม
Hold on.
ไม่เรา จะเธอจะหลอกมันได้ตายใจ
Wait till she's got her reeled in.
รอฮะ ลองก่อนว่าเธอจะหลอกไอ้พวกด้านในได้นะฮะ เอาไปไหมเอาไปไหม
Get your goddamn hands
All right now.
เอาละตอนนี้ไปได้เลย
Damn robbery!
นี่ห้ามใครขยับ ลืมใส่ผ้าฮะ ได้ยินแล้วนะห้ามขยับ อย่าให้เราต้องทำร้ายแกนะ เฮ้ยเปิดประตู ปิดดิ เอ้าปิดม่านแต่ไม่ปิด ประตู
We're good.
โอเคเราเปิดประตูได้ปะ โอเคสวยฮะ
What you think we're here?
โอ้ยแกคิดว่าเราสนุกมากหรือไงฮะเร็วเข้า โอ้โหอาเธอร์นายดุจังเปิดห้องนิรภัยไอ้บ้าเปิด เชี่ยอาเธอร์มึงดุจังวะ
Hurry up.
<laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร เร็วหน่อย
How's it looking?
เป็นไงบ้าง
Are you in?
เข้าไปได้ยัง
Nearly.
เกือบแล้ว ไอ้สารเลว
This son of a bitch needs to get a move on.
นี่ต้องให้กระตุ้นซะหน่อยเอาไหมเนี่ย โอเคโอเค ไปฮะรอ เอ้ยมึงช้าไปแล้ว โอ้ย รอฮะ ผมไม่รู้นะว่าถ้าเราแบบไม่ทำแบบเมื่อกี้มันจะเปิดให้หรือเปล่า มันแบบมันให้กดได้อะผมไปลอง
Bitch, hurry up.
เวนเอ้ยเร่งมือหน่อยสิ เร็ว เร็วเข้าเพื่อน
Too slow.
เสมียนฮะ ช้าไปแล้วอ่ะเธอใจเย็นใจเย็นใจเย็น เวนเอ้ยเร็วหน่อยสิ เฮ้ยแต่มันเปิดนานจริงนะผมว่ามันน่าจะต้องแบบกดดันแบบนี้แหละ เรียบร้อยฮะได้สักที เฮ้ยอย่าเว้นตุกติกนะอย่าเว้นตุกติกนะฉันเข้าได้ แล้ว
Someone come make sure the shoot behaves himself in here.
ใครสักคนมาดูให้แน่ใจว่า ไอ้นี่จะไม่ก่อกวนฉันที โอ้โหตู้ฮะตู้เยอะมาก เข้าไปข้างใน มานี่ เอา
Open the lockboxes now!
เปิดไอ้กล่องบ้าพวกนี้เร็ว ผมต้องเป็นผู้จัดการถึงจะเปิดได้ครับ
God damn it!
บ้าเอ้ย
Now what?
เอาไงต่อดี
Guess I'll crack them or blow them up.
ฉันคิดว่าฉันน่าจะระเบิดพวก
Keep an eye out.
มันได้นะ
I'll be as quick as I can.
หรือถ้าจะทำให้เร็วที่สุดอะนะ
Yeah, I think I should be able to crack these.
มีสะเดาะกับระเบิด ฮะ ฉันคิดว่าฉันน่าจะ สะเดาะเอาดี
All right, but you better be quick.
กว่านะ ก็ได้แต่รีบหน่อย
You shut the hell up and stay still!
แก หุบปากได้แล้วอยู่นิ่ง ถ้าสมมุติสะเดาะมันน่าจะเงียบกว่านะฮะถ้าระเบิดมันได้ไวก็จริงแต่แบบมันน่าจะช้านะฮะ แบบไม่ใช่ช้าดิมันน่าจะแบบเรียกตำรวจมานะฮะแล้วเราก็น่าจะงานยุ่งไปอีก แล้วมันทำยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเขาบอกให้เราขยับช้าๆอ๋อเข้าใจแล้วใช่ไหม อ๋อคือเราต้องหมุนไปช้าๆแล้วก็กด WASD ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคกดไปเรื่อยนะ เอ้าทำไมกดแล้วไม่ติด หรือว่าเราต้องหมุน ไปแบบช้าๆก่อน
How much time do you think we got?
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง ได้ปะฮะ อย่าเพิ่งเร่งอุ้ยอุ้ยบิดไว้ไปบิดไว้ไป อันนี้ผมยังไม่เซียนนะเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะฮะ
Me too.
ฉันได้ยินเสียงคน
Boys,
ข้างนอก
need to move this along!
พวกเราต้องไปกันแล้ว
How are you getting on?
ใจเย็นนะ นายเป็นไงบ้าง
Going as fast as I can.
ฉันจะทำให้ไวที่สุดอาจจะ
This is slower but quiet.
ช้าหน่อยแต่ว่ามันเงียบแน่วิธีนี้
Okay.
โอเค
Don't worry. I see him.
โอเคนะฮะมา โฟกัสกับงานของเราดีกว่า ค่อยๆบิดค่อยๆบิดมันอาจจะมาช้าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ผมจะพยายามทำให้ไวที่สุดนะฮะได้ละ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น สาบานได้
Shut the hell up and stay where you are.
หุบปากเน่าๆของแกซะแล้วก็อยู่เฉยๆ เราไม่ฆ่าใครหรอกถ้ามึงอยู่เฉยๆ
Bill,
ได้ละ
how's it going in there?
บิลข้างในเป็น ไงบ้าง
We're getting there. Few more minutes.
เรากำลังจัดการอยู่อีกไม่กี่นาทีหรอก
Come on, make it quick.
เร็วเข้าพวกไวๆ ได้แล้ว บิลใจเย็น
I'll keep a lookout at the door.
ฉันจะไปประตูนะ
How's it looking there?
มาเป็นไงบ้าง
Good. Told you.
ก็ดี เว้ย
Don't count your chickens just yet.
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งรีบดีใจไป มาฮะได้ละหนึ่ง ผมเริ่มเซียนละ มันผมเราบิดไวๆได้เว้ยท่านผู้ชมแต่แบบเราต้องกดให้ทันน่ะมันเป็นเลขแบบยังไงไม่มั่นใจอะครับแบบ ผมไม่เคยเปิดตู้เซฟแบบนี้นะแบบไม่เคยยุ่งอะไรกับตู้เซฟอะเลยไม่ค่อยเข้าใจระบบมันเท่าไหร่นะฮะ หมุนหมุน ได้ละ อันนี้คือการเล่นครั้งแรกของผมแบบเรียวๆเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ผมดูอย่างเดียวไงไม่เคยมาเล่นเองเลย
That's another one cleared.
<laughs> เสร็จ อีกอันแล้ว
This is looking good. How much longer?
มันจะต้องออกมาดีแน่อีกนานแค่ไหน เนี่ย
Nearly there. Okay, you reckon that's enough now?
ไม่นาน หรอก โอเค
Maybe. It's never enough.
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเร่งอย่าเร่ง
Well, I'm ready to get the hell out of here whenever you are.
โอเคได้หนึ่งแล้วฮะ โอ้โหได้โคตรไวอันนี้ บิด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 มันบิดไวได้ครับท่านผู้ชมนี่ไงผมได้ละมันบิดไวได้นะแต่เพียงแค่ว่าคุณต้องกดให้ไม่ทันน่ะกดได้ทันเนาะอุ้ยเสียงเหมือนปืนเลย
Last one. Good.
อัน สุดท้ายแล้วพวก
We gotta move.
ดีเราต้องไปวะ เดี๋ยว อ้าวสะเดาะไม่ได้อ๋อสะเดาะได้ฮะ มาอันสุดท้ายฮะ เส้นทางรวย ไป ได้ปะ เอ้ยไม่ได้วะเอ้ยผมโดน นี่ไงได้ปะเมื่อกี้ผมรีบบิดไปหน่อยนะฮะจริงๆมันจะได้ตั้งแต่2รอบแรกวะโอ้โห ได้วะฮะ รวมกลุ่มกันฮะ โอ้โหผู้จัดการ ไม่อยู่มึงเจ็บตัวไป <laughs> ไปครับ
I think
ฉันว่า
we're fine. Come on, I'll lead the way.
ไม่น่าเป็นไรนะเดี๋ยวเข้าฉันจะนำไปเองเอาละทุก
Let's go.
คน
Everybody stay calm.
นิ่งๆเอาไว้นะ โอ้ยเมื่อกี้สำลักขออภัยนะ
All of you count to 100 and keep your mouths shut.
พวกแกนับ1 ถึง 100 แล้วก็หุบปากให้สนิทเข้าใจไหม
You understand me?
เราเลือกที่จะไม่ฆ่าใครนะครับเราเลยได้ค่าความดีขึ้นมานะฮะ ไป เก็บปืนด้วยเก็บปืนด้วย เอ้ยถอดผ้าไว้แล้วกันเพราะว่าตอนผมเข้าไปผมก็ไม่ได้ถอดผ้า เดินเข้าไปฮะ โอ้พระเจ้ามีคนปล้นธนาคารบ้าเอ้ยดูนั่นสิ ตำรวจมาฮะ โอ้ยรีบขึ้นมาเร็ว อันนี้น่าจะบังคับโดนนะผมว่า เอาละ ไป เตรียมปืนก่อนเลยเดี๋ยว ปืนต้องการปืนยาวฮะ เฮ้ยเอาลูกซองปั๊มมาเล่นดีไหม
Let's get the hell out of this goddamn
เอามา เอาละรีบไปจากเมืองเฮงซวยนี่กัน ไอ้ด้านหลังผมอันนี้ไม่มั่นใจนะมันลูกซองหรือเปล่าแต่เหมือนลูกซองเลยอ่ะผมหยิบมาลองดูก่อนนะฮะ ไป ไม่มีใครตามมามันยิงอะไรวะ ไม่เห็นมีใครเลยยิงอะไรกันน่ะ <laughs> มันยิงอะไรกันน่ะ โอ้เห็นละไอ้นี่นี่เอง ว่าไงครับพี่ เดดไอ หัวเน้นๆ บ้าเอ้ยพวกมันมากันอีกแล้ว อุ้ยลากฮะปัง แตกสวย โอเคฮะรีโหลดด้วย เอ้าขึ้นบนกันเหรอ นายเห็นพวกมันอีกไหม ตอนนี้ยังโล่งอยู่นะฮะ หมดยังอ่ะ เฮ้ยยิงอะไรกันน่ะ ฝั่งขวาเหรอนี่ไงมาละ ระวังพวกเวนนั่นมาอีกแล้วไม่โดนอ่ะ พยายามอย่ายิงโดนม้าฮะไม่อยากให้ค่าความดีลดเอ้ย ไม่ตายโหวินเชสเตอร์ไปนะ ไรแคสเตอร์พูดผิด โอ้ยตายอุ้ยม้ามันมาชนเรา ไปครับ นิดเดียว โอ้จับเป็นหรือจับตาย <laughs> ประกาศจับขึ้นมาเลยฮะ Dead Eye ป้งโอ้โหไม่โดน ใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ Come on come on come on ป้าเอ้ยพวกนี้มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย ไม่รู้ฮะ Dead Eye ก่อนเลย2ตัวล็อก โปล็อกฮะ aimbot เรียบร้อย เฮ้ยมันไม่ตาย เอาจริงปะเนี่ย โอ้ยพี่ก็จะอึดเกิน อ่ะประมาณ2นัดนะฮะ โอ้ย part นี้ใช้ Dead Eye คุ้มมากฮะ ไป
We got more coming in.
ยังมีอีกทางมันมาหาเราแล้ว มา Dead Eye ฮะล็อก2นัดใช่ไหมเรียบร้อย เจโดอาร์เธอร์แม่งถือมือเดียวเลยอะ <laughs> เฟี้ยวเกิน หมดยัง อ่ะ buff ก่อน buff ให้ม้าก่อนเอ้ย buff ให้เราก่อนนะฮะ
Get across.
เร็วเข้าไปให้ทันรถไฟหมอแกน
Gotta beat
ได้ อ๋อเรียบร้อยฮะ ตามไม่ทัน โชคช่วยฮะ
All right. I think we lost him.
เอาละ ฉันว่าเราหนีมันพ้นแล้วนะ
Gentlemen, that was...
ขอบคุณท่านสุภาพ บุรุษมันช่างโง่แล้วก็เสี่ยงตาย
Stupid and dangerous. Thank you, Bill.
ขอบคุณนะบิล
We're alive and we're paid.
เฮ้ยเรายังไม่ตายซะหน่อยแล้ว ก็ได้เงินเพียบ
Yeah, I don't see the problem. Yeah, and that is the
ฉันไม่เห็นจะมีปัญหาด้วยก็นั่นแหละปัญหา
Bill, this
อ่ะ
Thank you.
ถึงอย่างนั้น
is a very good take.
นี่ก็เป็นลาภก้อนโตของเรา
Dutch will be happy,
ดัตจะต้องดีใจ
even if it did come with a heap of trouble.
ถึงแม้จะกลับมาพร้อมปัญหาอีกมากโขอ้ายมันสนุกนะ
It was fun.
You're right.
<laughs> ก็อาจจะถูกของ เธอ
Now, go on, get out of here.
เอาละ
I have some other business to attend.
แยกย้ายกัน ฉันมีธุระอื่นต้องไป จัดการ
Don't head directly back to camp, and make sure you ain't followed.
อย่าเพิ่ง ไปที่แคมป์ นะ ดูให้แน่ใจว่าไม่มีใครตามไป
Okay.
โอเค อ้าวอาเธอร์จะไปไหนเนี่ย
Down.
คุณนายดอน อะไรอะดอนแวนนะฮะ อ๋อ คนนั้นไง คนที่แบบเป็นหนี้เราอะโอเคนะฮะ เหมือนเราต้องไปหาเขานะ ไปฮะ สับปืน ผมขอใช้เซตถนัดผมดีกว่า เซตนี้เล่นแล้วมันแบบมันบอกคือเลยแหม <laughs> เล่นแล้วไม่ถนัดยังไงไม่รู้นะครับ ไป หญ้าเขียวโพลนเลย รู้สึกเหมือนหมอกเหรอ หรืออะไรไม่รู้นะฮะ วันนี้อากาศดูไม่ปลอดโปร่งเลย เอาไปฮะ <sighs> ท่านผู้ชมยังจำตอนที่ผมบอกได้ไหมครับ ตอนที่แบบเราไปเก็บหนี้เขาครั้งแรกอะที่ผมบอกว่าให้ดูฉากนี้เอาไว้อะฮะ มันเริ่มจะประติดประต่อนะฮะ แหม เดี๋ยวผมจะยังไม่เฉลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่รู้อยู่แล้วก็อย่าเพิ่งบอกนะฮะ เพราะว่า <laughs> บางคนเผื่อเขาเข้ามาดูใหม่เขาจะได้แบบลุ้นนะฮะ แม่ มันจะเป็นสาเหตุนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้ตัวละครหลักที่เราเล่นอยู่ตอนนี้แบบมีผลอย่างมาก ผมต้องพูดอย่างนี้เลย แม่ มันคือจุดเชื่อมอ่ะ ผมจะบอกง่ายๆสั้นๆน่ะ ว่าเหตุผลว่าทำไมคนคนนี้ถึงแบบจุดๆๆๆผมไม่พูดมาก <laughs> อยากให้ทุกคนลุ้นไปกับผม ไปฮะ อ้อมตรงนี้ขึ้นไปเลย เฮ้ย วัดตรงไปเลยฮะ ตาม GPS มันช้า นี่ไงมาถึงแล้ว ฉากนี้ใน trailer ด้วยนะฮะ มีใน trailer อุ้ยน้องหมา ว่าไงลูก มาฮะ
My husband's not cold in the ground, and you come back here.
ศพสามีของ ฉันยังไม่ถึงตอนเย็นเลย คุณก็กลับมาทวงอีกละ
Archie, I nearly paid off what was owed.
อาชี
Your husband knew the rules when he took that money.
ฉันก็จะ จ่ายหนี้ที่ติดได้ วะ สามีคุณรู้กฎดี
Now, I'm real sorry about the way things turned out, but he had a choice.
ตอนที่เขาเอาเงินไป และผมก็เสียใจ กับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ
Ain't my fault about the way the world is.
แต่เขามี ทางเลือกไม่ใช่ความ ผิดของผม
He didn't have a choice.
เขาไม่มีทางเลือก
He was good and he did good.
เขาเป็นคนดี และเขาก็ทำใน สิ่งที่ดี
There wasn't no choice in that.
นั่นมันไม่มีทางเลือกเลย
And you've as good as killed him yourself, and don't kid yourself.
คุณน่ะมีส่วนทำให้เขาต้องตายนะ อย่าหลอกตัวเอง เว้ย
You had a choice.
You speak as if killing were something I cared about.
คุณเองก็มี ทางเลือกคุณพูดอย่างกับ ว่าการฆ่าคนคือสิ่งที่ผมอยากทำ
You ever wonder about eternity?
คุณเคย สงสัยในจุดสิ้นสุดของตัวเอง
I hope it's hot and terrible, Mrs.
ไหม
Downs.
ผมหวังว่ามันจะ ร้อนแล้วก็น่า
Otherwise, I'll feel I've been sold a false bill of goods.
กลัวนะ ไม่งั้นผมคงโดนหลอกให้ไปเสียเที่ยว
Now, please,
แต่ได้ โปรด
give me that money.
เอาเงินให้ผม น่าเศร้า
Either you got a lazy eye or lack of respect.
ทั้งสายตาที่ เย็น ชาหรือการดูแคลนที่ไม่รู้จัก
Which is it, boy?
การเคารพกันเลยนะ
I ain't got no lazy eye, or respect for the likes of you.
ทำอะไรอยู่ไอ้ หนู ผมไม่ได้ทำ สายตาเย็น ชา ผมไม่ควรเคารพคน อย่างคุณอยู่แล้ว
Well, maybe when your mother's finished mourning your father,
งั้น บางทีพอแม่เธอว่าข้ามควรถึงพ่อ เธอ แล้ว
I'll keep her in black on your behalf.
ฉันจะจัด งานศพให้เองในนามของนาย
You think on that, boy.
ไปคิดดูนะไอ้หนู
Well, maybe you shall, sir.
นี่มัน ไม่ควรครับ
And maybe other events will transpire.
และบางทีก็ต้องเกิดอะไรขึ้นบาง อย่าง แน่
You best stick to them books, because mark my words on this.
เธอ อ่านหนังสือพวกนั้น สินะ และจำคำพูดฉันเอาไว้เลย
Vengeance is an idiot's game.
การแก้แค้นมันคือ เกมของคนโง่
Ah, Mrs. Downs, thank you for your punctuality.
ขอบคุณมากครับคุณนายดอนที่ ตรงต่อเวลา
It's next to godliness, isn't it?
มันอยู่ถัดจากทางพระเจ้าใช่ไหม
That's cleanliness.
ถือว่าหายกันแล้ว
I'll have to take your word on that.
นะ ผมจะเชื่อที่คุณบอกแล้วกัน
Good day.
ขอให้เป็นวันที่ดีครับ เมื่อกี้มันก็มีการพูดเรื่องศาสนาเข้ามากันนะครับ ก็คือคุณนายดอนก็ถามว่าเคยคิดถึงจุดจบตัวเองบ้างไหมเนี่ย ก็ทรงประมาณแบบนรกกับสวรรค์นั่นนะฮะ แล้วไอ้เด็ก มันก็เตือนอีก <laughs> บางเรื่องก็ไม่ควรทำนะครับ <laughs> แหม่ หนังสือพวกนั้นที่อาเธอร์หมายถึงก็พวกน่าจะเป็นพวกคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ผม เดานะ ที่ว่าเขาแปลไทยมาให้อ่ะตอนต้นเมื่อกี้อะฮะเผื่อไม่ get ว่าหนังสืออะไรนะฮะ หนังสือศาสนาแบบเดาไม่ยาก โหกลับมาจนค่ำเลย <sighs> สังเกตครอบครัวเมื่อกี้ไว้นะฮะ สังเกตไว้นะครับ เราจะได้เจอกับพวกเขาอีกแน่นอนนะฮะ มันจะเป็น mission เสริมนะฮะ ซึ่งแน่นอนผมจะเล่นแน่นอน เพราะมันแบบเป็น mission ที่ทำให้ผมแบบ ยังไงอะตังหงิดอะ ถ้าไม่เล่นคือไม่ได้อะผมพูดจริง โอ้ยเงินโคตรเยอะได้เป็นหมื่น โอเคครับแล้วสัมภาษณ์นี้ถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะ แม่เรา30นาทีมาหลาย part แล้วแต่ part นี้20พอ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปเจอกันนะโชคดีขอบคุณมากฮะ